เอาวันนี้เราจะมานำเสนอเป็นเครื่องพ่นยา เป็นปั๊มหูหิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆว่ามีอะไรบ้าง เป็นไว้พ่นยาครับเป็นแบบหูหิ้วอ่ะ ตัวนี้นะครับ ของที่ได้มาเป็นที่ชาร์จ แบตขนาด 1.2 อ่ะ 1.2 1.7 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบสองปั๊ม เป็นปั๊มคู่นะครับสองปั๊มนะครับ ตัวนี้ 8.0 LPM นะครับแรงดันอยู่ที่ 110 psi 6.9 บาร์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสวิตช์2ตัว นะครับ เปิดทีละตัวหรือเปิด 2 ตัวพร้อมกันก็ได้ ถ้าเกิดจะเอาแรงก็เปิด 2 กันพร้อมตัวนะครับ แล้วตัวนี้ เป็นที่ชาร์จนะครับ เสียบที่ชาร์จ เป็นปั๊มขนาดหูหิ้วน้ำหนักเบานะครับ ใช้แบบแบตเตอรี่ 12 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานจริง แล้วตอนนี้เราก็มาดู ตอนนี้เราต่อสายแล้ว อันนี้เป็น option เสริมนะครับ ซื้อต่างหาก สายยางนี่ซื้อต่างหากนะครับ ไม่เกี่ยว เราจะขายแค่ชุดนี้กับสายดูด นี่เราก็ปรับไขให้มันแน่น หมุนเข้าไปให้มันแน่น นี่เรามาดูการทำงาน เราจะเปิดสวิตช์สีเขียวหรือสีแดงก่อนก็ได้นะครับ นี่ผมเปิดสีแดงก่อน ดูนะครับ ไปนู่นนะครับ ประมาณ ถ้าขีดสูงก็เกือบถึงหลังคา อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ด้วยครับ 10 เมตร ปรับฝอยนะครับ ปรับฝอย เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะครับ ปรับฝอยแล้วก็ปรับแหลมนะครับ ปรับแหลม อันนี้เปิดสวิตช์ตัวเดียวนะครับ อันนี้ถ้าเราจะเปิดสวิตช์2ตัว เราก็มากดสวิตช์ ตัวนี้อีก1ตัวนะครับ เสียงปั๊มก็จะเพิ่มขึ้น ความแรงก็จะแรงขึ้นนะครับ นะครับ มันก็จะฝอยขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับหัวด้ามพ่นยาด้วยนะครับ ด้ามถ้าด้ามดีๆเขาก็จะเป็นฝอยค่อนข้างดี นี่ครับ ฝอยละเอียดหยาบ ก็สนใจนะครับ ติดต่อ 0811447999 ตัวนี้ซื้อต่างหากนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ตัวนี้ซื้อต่างหากนะครับ ด้ามพ่นยาตัวนี้กับสายยาตัวนี้ ไม่เกี่ยวนะเราจะขายแค่ชุดนี้ชุดเดียวกับชุดนี้ที่มันมีกรองนี่นะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ 0811447999 นะครับ บริษัท KSN Capital 07 ครับ ขอบคุณครับ